คู่ที่สามของการถ่ายทอดสดครับหินลาดเล็กลูกหินลาดพบกับแบรนด์ไทยกีล่าสปอร์ตนะครับคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ย หินลาดเล็กนะครับน้ำหนักมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ครับส่วนเจ้าแบรนด์ไทยมาชั่งได้ตามพิกัดเลยครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ไปดูประวัติของนักมวยทั้งคู่กันนะครับ หินลาดเล็กครับปัจจุบันครับอายุยี่สิบปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ปัจจุบันนี้ก็ฟิตซ้อมที่มราชภัฏบุรีรัมย์นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มีคุณสมชายศรีสุขครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับและก็มีนางสำนี
ก็ ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสามครับ คู่นี้ชกกันในพิกัดร้อยสิบสามปอนด์ วิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับชี้ขาดบนเวทีรูปร่างก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ครับ
และร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศครับเคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงยาสตรีแพนเค้กมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศ บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตนมตาคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพ
แล้วก็เพิ่มเติมนะครับรางวัลนะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับสำหรับมวยคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์นะครับยาบำรุงร่างกายแก้คูแก้คูสู้ไม่ถอยนะครับว่าทางด้านของ โตโยต้า เค มอเตอร์ ทุกสาขานะครับกล้ารับประกันเครื่องยนต์ถึงแปดปีโทรเลยนะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า สมภพรุ่งโรจน์ก็จะมอบจอมพลิกล็อกนะครับสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ และก็แน่นอนครับแต่กั้นคอเข่าลอยศอกกลับนี่รับจากแอนตาซิน หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกเข็มละห้าร้อยขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมา
ครับคู่ที่ท่านชมอยู่ขณะนี้ครับ จัดได้เป็นคู่ที่สามในรายการวันนี้ และก็เป็นคู่รองคู่เอกด้วย หินลาดเล็กครับ
ศึกษาปริญญาตรีนะครับอยู่ที่มราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นชิมแข้งขวา ของเจ้าแบรนด์ไทยไปแล้วครับลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตครับ วันนี้ก็มา คุมเองเลยนะครับ มาครับแข้งขวาอีกทีหนึ่งแม่มีลูกเตะขู่ก่อนเลยครับแบรนด์ไทย
ถือว่าเป็นสีเสื้อที่มาแรงอีกสีเสื้อหนึ่งนะสำหรับกีฬาสปอร์ต ของพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขต มีการพลิกซ้อมที่โอ้แกเตะได้สองข้างเหมือนกันนะได้ทั้งซ้ายและขวาฉะนั้น
ครับยกที่สองนะครับ ยกที่สองนี่ แกเปิดเกมเลยครับ เจ้าแบรนด์ไทย เอาละเจาะขาครับ หินลาดเล็กยังมีซ้ายโต้ จัดหนักๆจัดแรงๆมาให้กันเลยครับแต่หัววันนะครับคู่นี้
เดินเข้าหานะครับทางด้านของแบรนด์ไทยครับเอ้าแม่มันลักไก่ครับขวาตรงครับเติมด้วยแข้งขวา
ประมาทไม่ได้แล้วหินลาดเล็กอย่างนี้ฮะ หมัดกับต่อยแม่นซะด้วยครับแบรนด์ไทยแล้วก็เป็นมวยที่ มีพลังหมัดต่อยคู่ต่อสู้หลับมาแล้วหลายรายครับเกี่ยวเกี่ยวจังหวะ ตัดสินใจช้าไปนิดหนึ่งว่าจะเลือกหมัดหรือเลือกแข้งครับ
ดูจากอาวุธแล้วเนี่ยคู่นี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกครับเนี่ยซ้ายมาครับซ้ายมาก็เอาขวาคืนไปครับแบรนด์ไทย ขวามาครับ แม่ คู่นี้ไม่มียอมกันครับ มีทำลายจังหวะ ก็ต้องมีขู่คืนบ้างนะครับหินลาดเล็กไปปล่อยให้แบรนด์ไทยเตะฟรีๆนี่เดี๋ยวได้ใจ
เนี่ยครับอ่า ยังทานกันอยู่นะครับ ก็ถือว่า อย่าโอ้แม่จะจะทำอะไรครับโอ้โห จะทำอะไรครับลูกนี้ มีเขินเล็กน้อยแหละครับคือจังหวะไม่ได้นะครับคือเจตนาอยากจะโชว์อะไรสักอย่างนึงนะครับเดี๋ยวผู้บรรยายจะไปถามมาให้ครับว่าอยากจะโชว์อะไรเมื่อสักครู่ครับ
มีความมั่นใจสูงมากครับนี่นะขวาของทางด้านแบรนด์ไทยเผลอแกเอาเลยครับดูแล้วจังหวะซ้ายของหินลาดเล็ก เอาคืนยังไม่ได้ครับตอนนี้แบรนด์ไทย สาดมาเรื่อยๆแข้งขวา
อ่าเมื่อสักครู่นี้พยายามจะโชว์ท่ายากครับ ภาษาวัยรุ่นก็บอกว่าหล่อไม่มากแต่ท่ายากหนูเยอะ เออ
เออโอ้นี่ถ้าเกิดโชว์ผิดจังหวะแล้วโดนแบรนด์ไทยลงโทษนี่ ไม่รู้จะไปบอกกองเชียร์ว่ายังไงนะครับ อ้าวแข้งซ้ายมาครับหินลาดเล็กนั่นก็หมายถึงว่าเขามีความมั่นใจนะครับ ดูจากกล้าทำกล้าเล่นแบบนี้นี่มีความมั่นใจครับคืออยู่ในเกมที่ตัวเองคิดว่าตัวเองสามารถที่จะควบคุมได้
ประเภทเล่นศิลปะ มวยไทยนี่หมัดเท้าเข่าศอกนี่ถ้าไม่มั่นใจจริงๆจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ พลาดมานี่โอ้เกม เสียทรงเสียเหลี่ยมเสียอาการแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสียหายอะไรเท่าไหร่ หินลาดเล็ก
อ่าก็ ครับ แต่คงต้องซ้อมมานะครับพี่ไก่ครับถ้าไม่ซ้อมมานี่ไม่กล้าทำแน่ครับ อ่าก็ยังชิงจังหวะกันอยู่ แข้งขวามาอีกแล้วครับเจ้าแบรนด์ไทยออกขวาได้แม่นยำนะครับ เตะย้ำไปที่ต้นแขนของหินลาดเล็กเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วครับ
ครับมีขึ้นบนบ้างลงล่างบ้างนะครับแบรนด์ไทยมีความหลากหลายนะครับอาหมด
เอาครับมาจังหวะ เตะซ้ายครับ เตะซ้ายของเจ้าหินลาดเล็กโอ้ยโดนขวาโต้ครับ ขวามาก็ซ้ายคืนไปเหมือนกันครับคู่นี้นี่ไม่ยอมกันครับ เอาซ้ายมาครับขวาคืน
อ่า เองทีค่าทีแล้วตอนนี้ ขวาไปครับแบรนด์ไทยโอ้โหเตะเต็มไทยโครงแต่ว่าหินลาดเล็กทำได้ดีกว่านะครับ
เป็นยกที่สามนะของมวยคู่นี้รองคู่เอก เกี่ยวแล้วโต้คืนด้วยแข้งขวาแบรนด์ไทย จังหวะใครดีใครอยู่แล้วครับการฟาดแข้งเลยฮะ ดวลแข้งกันนะคนละทีซ้ายกับขวาซ้ายหินลาดเล็กขวาของแบรนด์ไทย
เอาละโดนแบบนี้ที่ใครจะยุบก่อนครับชิงจังหวะหวดกันเลย เอา นี่ครับยืนเป็นมวยซ้ายนะครับหินลาดเล็กเตะซ้ายครับ จัดไปสองครับคืนมาหนึ่ง ไม่มียอมกันครับของฟรีไม่มีในโลกครับ เอามาก็ต้องเอาคืนไป
เดินเข้าหานะครับหินลาดเล็ก เนี่ยครับต่อยลำตัวไปก่อน สืบเท้าเข้าหาครับเจอแข้งขวายกบังได้ครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับเตะซ้ายทีหนึ่งครับถีบซ้ายไปหมัดขวาของแบรนด์ไทยเตะขวาครับเต็มชายโครง ไทยตีไทยตี
โอ้
ไม่ถนัดนักแย่ครับ
แก้กันไว้ฮะทันกันจริงๆครับ เรียกว่าคนละทีคนละดอกคนละชุด คนละช็อตกันเลย ดอกแรกนี่ นี่ฮะโอ้โหยันซ้ายถีบซ้ายนี่แรงครับหินลาดเล็กนี่ฮะซ้าย บรรจงเตะขวาคืนเหมือนกันครับแต่ว่าจังหวะสองนี่โดนเหลี่ยมของทางด้านหินลาดเล็กก้นจะเป่าลงไป
เอาละ ถึงอาวุธแล้วนะครับคู่นี้ เกาะในก็สับศอก ล็อกแล้วตีเข่าซ้ายครับ หาจังหวะกันอยู่แม่ยังไม่ถนัด ตีได้ไม่ได้ เอาครับตีซ้ายครับไปสับศอกซ้ายครับ โอ้ยนี่ จังหวะไล่แขนนี่ใครไม่ระวังนี่เดี๋ยวหลับ
อ้าวเสียบซ้ายครับทางด้านของแบรนด์ไทยครับหินลาดเล็กไปขวาครับแบรนด์ไทยซ้ายกรรมการวิสุทธ์ครับ แยกออกมา
อยู่ที่หัวใจอยู่ที่ท่าทรหดและการฟิตซ้อมแล้วอย่างนี้ เพราะว่า โดนทีต่อทีดอกต่อดอกตลอด ในต่างตอนนี้เล่นกล้ามท้องกันนะเข่ากระทุ้งหน้าท้อง พลิกเหลี่ยมลงไปหินลาดเล็ก เดินเข้ามาโดนทีบีครับแบรนด์ไทย
โอ้ใครฟิตซ้อมไม่ถึงนี่ เสร็จนะครับคู่นี้เอาแล้วครับเป็นจังหวะ จังหวะจะตีกันครับแม่ ระฆังเอาละลุยกันต่อครับยกที่สี่ครับ แม่เปิดเกมแล้วนะครับหินลาดเล็กครับเตะซ้ายเข้าไป ไม่รีรอครับ ยกนี้นี่จะมายืนคุยกันไม่ได้ครับ รีบทำได้ก็ต้องรีบทำนะครับ
โอ้โหชิงเตะซ้ายเบิ้ลซ้ายฮะเตะยังก็เตะกระสอบทรายเลยทางด้านหินลาดเล็ก อ่าชิงเตะก่อนได้เปรียบฮะ นี่เข้ามาโดนถีบ แบรนด์ไทยจะเอาขวาคืนนะหาจังหวะเตะขวาได้โดนซ้ายคืนดูครับคู่นี้ดวลแข้งกันอีกแล้วยกนี้แข้งซ้ายกับแข้งขวา
เอาวงในไม่ได้แม่คู่นี้นี่ต้องชิงวงนอก ชิงวงนอกนี่ถ้าจะสะใจครับแล้วครับซ้ายครับเตะตัดล่างแม่เถนกวาดลานเลย
เป็นการเตะพับในนะครับทางด้านของหินลาดเล็กถีบซ้ายแข้งซ้ายครับอุ้ยเต็มชายโครงครับ แบรนด์ไทยเอายังไงคืนครับตีเข่าซ้ายครับแบรนด์ไทยครับหินลาดเล็กตีเข่าขวา แบรนด์ไทยตีซ้ายครับกดแขนแล้วตีครับตีซ้ายครับอาศัยลูกขยันครับ
แต่ว่าสู้นอกไม่ได้ก็เข้าในเลยแบรนด์ไทย มันมีลูกแก้ลูกกันครับแต่ว่าจังหวะจะเข้าในในจังหวะไหนก่อนพอเข้าไปก็โดนซ้ายอู้โดนศอกอีก ทั้งแข้งซ้ายและศอกซ้ายเข้าในได้ตอนนี้แบรนด์ไทย เข้าได้พยายามจะไล่แขน
โอ้ พยายามจะสู้กันด้วย พละกำลังสู้ด้วยอาวุธสู้ด้วยมันสมองครับคู่นี้ครับ เอาละครับซ้ายซ้ายมาครับ คืนยังไงโยนเข่าเข้าไปครับแบรนด์ไทย เอา พยายามจะกันเอาไว้กันอยู่หรือเปล่าครับเอาละแบรนด์ไทยขย่มขย่มคืนมากครับตีซ้ายครับ เข่ามาแล้วโอ้ยจะไปกันอย่างเดียวนี่ไม่มีคะแนนนะครับหินลาดเล็ก
ถือว่าสู้กันได้มันหยดติ๋งจริงๆนะครับสมศักดิ์ศรีอุ้ยศอกซ้ายครับหินลาดเล็กกดแขนไว้มีเหลี่ยมมาโอ้ยเหลี่ยมมาแต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยนะครับตีครับอาศัยเหลี่ยมของเจ้าหินลาดเล็กเนี่ยครับเดินลุยต่อครับแบรนด์ไทยครับแข้งขวานำไปก่อนเจอศอกซ้ายของหินลาดเล็ก ในครับ ตีนอกตีในเออเสียบกระแทกหมัดขวาแข้งซ้าย
โอ้ดับเครื่องชนเลยแบรนด์ไทย จะดับเครื่องชนท้าดวลชนแรกต่อยหมัด หินลาดเล็กต้องใช้สมองมวยเข้ามาช่วยครับดักต่อยหมัดแต่ว่าวงในนี่นะ วงในของแบรนด์ไทย พลิกเหลี่ยม พลิกแล้วก็ตี
โอ้โห ต้องชมครับหัวใจของนักมวยทั้งคู่ครับ เอาอะไรมาก็เอาแบบนั้นนะคืนไปครับโอ้หินลาดเล็กมาตั้งรับ แบรนด์ไทยลุย ใครจะตีใครครับงานนี้ครับ ขยับหาครับแบรนด์ไทยครับหินลาดเล็กกำปั้นหมัดมาครับแบรนด์ไทย เอาตีซ้ายขวาคืน ยังไงตีได้ไหมกดกดแล้ว โอ้ยดูครับ โอ้เกมคู่นี้ยังไม่รู้จะออกยังไงครับคุณสปองครับ
โอ้ โอ้ดูยากดูลำบากนะครับ ก็ เดินต่อครับทางด้านของแบรนด์ไทยครับอาศัยแล้วโอ้ขยันแต่ว่าไปเจอแข้งซ้ายหมัดซ้ายคืนด้วยเข่าครับหมดยกครับถึงดีกาครับเพชรซุปเปอร์ไฟท์ดูภาพช้าๆชัดๆแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่มวยคู่นี้นี่จะได้ลุ้นมวยคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ครับ หรือว่าอาจจะได้รางวัลจอมพลิกล็อกจากโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ก็อาจเป็นได้ครับ
เดือดนั้นต้องให้เขานะดูครับ โอ้โหเอาละครับสงครามยังไม่จบเขาบอกอย่าเพิ่งนับศพทหารต้องชมยกนี้อีกยกหนึ่ง
เอาละครับยกสุดท้ายครับยกนี้รู้ผลครับ เอาละครับแข้งขวาครับซ้ายคืนไปแม่ ยังออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับคู่นี้ อยู่ที่การวางแผนแล้วว่ายกสุดท้ายเนี่ย ทั้งคู่จะมายังไงแล้วก็โอ้เททิ้งเลยครับ
เอาละครับ แบรนด์ไทยต้นน้ำทำได้ดีครับเดินชนอุ้ยเจอศอกซ้ายเดินไปชนศอกตีเข่าซ้ายครับแบรนด์ไทยครับหินลาดเล็กโอ้เจอเด้งจะเอาคืนเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหดอกสุดท้ายครับเป็นแบรนด์ไทยเสียบไว้ครับ
โอ้โห แม่เกมบีบหัวใจกองเชียร์ทั้งสองมุมเลยอย่างนี้ จังหวะของใครเท่านั้นนะ มันยังเป็นเกมห้าสิบห้าสิบอยู่ หินลาดเล็กนี่สมองมวยดีฮะ ตั้งรับดีแต่ว่าแบรนด์ไทยนี่ เมื่อกี้ยุทธศักดิ์รอบสามบอกมาเดินนะเดินอย่าถอยต้องเดินออกอาวุธ
รวบแล้วก็แม่ ล็อกข้างล่างแล้วเททิ้งครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้ สนุกแล้วครับขยับหาครับ ยังมีซ้ายโต้แม่ชกแบบมั่นใจผลงานครับแม่สับศอกเมื่อสักครู่ โอ้โดนเข้าไปเต็มๆเลยครับ
เดินต่อนะครับ แบรนด์ไทยหินลาดเล็กบอกไม่ต้องเข้ามาแล้วครับเรื่องอะไรจะหยุดแล้วครับแบรนด์ไทยครับแข้งขวาไปก่อน ศอกซ้ายของหินลาดเล็ก รวบครับแบรนด์ไทยตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับเนี่ยครับยังทำอยู่ฮะ
โอ้ ดูหน้าผากของทางด้าน แบรนด์ไทยนี่โนขึ้นแล้วเป็นลูกมะนาวโอ้ ลูกมะนาวปูดขึ้นมาเลยที่หน้าผากโดยด้วยพิษศอกครับ
นี่ครับเดินเปิดหน้าเปิดตาไปหน่อยครับโดนศอกสวนครับ ยังไม่แตกนะครับ ส่วนใหญ่นักมวยบอกว่าแตกดีกว่า ปูดแบบนี้นี่มันเจ็บยาวครับ โอ้ เริ่มจะ กำลังนี่จะถดถอยลงไปแล้วนะครับเจ้าแบรนด์ไทย เริ่มจะไล่ไม่จนเนี่ยโดนซ้ายครับเอา มัด มัดอยู่ไหนครับยังพยายามต่อยหมัดอยู่
สู้ยิบตามากๆนะครับ ยังเดินไม่หยุดนะครับแบรนด์ไทยครับเจอทีบไว้ โอ้นี่มันเรียกว่ามาจะมาจากก็มาจากกันท้ายๆนะครับ แม่ยอมแล้วครับ พอเรียนคำจันบอกว่าจะยอมทำไมครับ อ่าถ้าเกิดยังมีความหวังอยู่ก็ยังมีรูชนะ
ก็ต้องยอมแล้วครับทรงนี้เพราะว่าเข้าไปโดนศอกเข้าไปโดนถีบเข้าไปโดนเข่า โอ้ เข้าไม่ติดเลยในยกสามหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่ห้าเนี่ยครับ ยกมือมั่นใจเลยทางด้านหินลาดเล็ก เอาอีกเฮือกหนึ่งหน่อยนะทางด้านแบรนด์ไทยไหวไหม
โอ้นี่ครับ ยอมแล้วครับ ศีรษะปูดเลยนะครับเจ้าแบรนด์ไทยครับมาโดนศอกเอาในช่วงยกสุดท้ายนี่แหละครับ
ครับก็ต้องยอมรับว่าทั้งคู่สู้กันได้ดูเดือด สมราคาแล้วก็น่าจะโดนใจแล้วก็ถูกใจพี่น้องแฟนมวยแน่นอนคู่นี้นะครับหินลาดเล็กจากบ้านกรวดบุรีรัมย์กับน้ำเงินแบรนด์ไทยกีฬาสปอร์ตจากวชิระบารมีจังหวัดพิจิตร วิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับชี้ขาดบนเวที ตรวจใบให้คะแนนบนเวทีอีกครั้งหนึ่งจากกรรมการทั้งสามท่านครับ ตามภาพตามสายตายกห้านี่เด็ดขาดจริงๆครับ หินลาดเล็กลูกหินลาดครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป คู่หน้ายังมีคู่สำคัญที่พี่น้องรอดูรอชมกับ Muaythai Kiatphet ซุปเปอร์ไฟท์กับคู่เอกนำรายการครับ